สวัสดีครับปามีโกสนสวยๆกัดสีเหลืองทองสวยงามมาฝากครับผมราคากระถางละสองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผม ต้นแรกครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเติมทองครับผมเติมทองต้นนี้พุ่มใหญ่สีสวยนะครับสามช่อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมเติมทองนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมสวยมากใหญ่มากนะครับผมเติมทองนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าโชคเศรษฐีนะครับผมต้นนี้ก็มีสามช่อใหญ่ๆเลยนะครับผมไม้ใบกลมกัดสีเหลืองทองมองแล้วสบายตานะครับผม โชคเศรษฐีนะครับสวยมากนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับสองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมโชคเศรษฐีนะครับผมสวยมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ใหญ่มากนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าทองระยะนะครับผมทองระยะต้นนี้มีทั้งหมดสี่กิ่งสี่ช่อใหญ่ๆเลยความสูงของต้นนี้นะครับผมไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับผมมีชื่อว่าทองระยะนะครับผมราคาก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมทองระยะนะครับต้นนี้ต้นใหญ่เลยนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าซับทองสุกนะครับผมสี่กิ่งสี่ช่อใหญ่นะครับความสูงของต้นนี้ไม่ต่ำกว่าหกสิบเซนติเมตรนะครับผมมีชื่อว่า ซับทองสุกนะครับผมราคาก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับซับทองสุกนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสีบุตรสรินนะครับผมไม้หายากนะครับสีบุตรสรินนะครับผมหลายกิ่งหลายช่อทรงพุ่มแบบนี้เลยนะครับผมความสูงไม่ต่ำกว่าหกสิบเซนติเมตรนะครับผมนานๆจะได้มาหนึ่งครั้งนะครับผมสำหรับสีบุตรสรินนะครับผมราคาก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจรับก็ทักแชทปามาได้เลยนะครับหรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า ครับผม